วะ
ร้อยดาวบนนภาเพียงเพื่อมาแนบใจ
ต้น สวัสดีครับ ก่อนกลับบ้าน ขอให้นักเรียนทุกนายจำไว้ ต้องแต่งเครื่องแบบทุกครั้งเมื่อออกจากบ้าน และให้ยึดถือ ระเบียบของทหารเป็นสำคัญ มาลุด ครับ ออกมานี่ ยึดพื้น20ใช่ไหมครับ ทำให้รู้ดี ถ้าโดนเขาจริงๆอ่ะเดี๋ยวจะหนาว เปิดกระเป๋า เอานี่เก็บไว้ อะไรครับ ไม่ต้องถาม เก็บรักษาไว้อย่างดีในกระเป๋าเนี่ยแหละ แล้วเวลาหัวหน้าหมู่ เรียกตรวจดู ต้องหยิบออกมา ให้เห็นได้ทันที เข้าใจไหม ทราบ กลับพอที่ได้ ในการตรวจเครื่องแต่งกาย นักเรียนทุกนาย มีความเรียบร้อย และก่อนที่จะกลับบ้านในวันนี้ ขอให้นักเรียนทุกนาย โชคดี เอาละ ไปได้
คุณหนูมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เชิญค่ะ สวัสดีค่ะคุณธนู
สวัสดีครับพี่แอน
แล้วสวัสดีค่ะ คุณ
ผมนักเรียนนายร้อยจรัญจตุจักรครับ
ชื่อจรัญชื่อเพราะจังเลยค่ะ แอนนี่ค่ะเรียกพี่แอนก็ได้นะคะ
พี่แอนครับแม่อยู่ทางไหนครับ
อ๋อคุณแม่เหรอคะคุณแม่อยู่ที่เทอเรสค่ะ
อืมอืมอืม
คุณนี่ลูกมาสองคนนะคุณ
อืม เฮ้ย ดูมันเดินพร้อมกันด้วยนะ
ได้แล้ว
เออเออ
แต่ธนูนี่เดินสง่าจังเลยนะคุณนะ
เออ มันลูกพ่อลูกพ่อมันลูกพ่อ
โอ้ ตายแล้วโอ้ธนูลูก ตายแล้วคุณ
เห็นไหม มันเท่ระเบิดเลยมันเหมือนพ่อนะเนี่ย
เหมือน
เออ
สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่
มาดีดูมาดีดีดี
จ้าละอุ้ยธนู คิดถึงคิดถึงจังเลยลูกรักของแม่ลูกรักของแม่
แต่งกาย
เหนื่อยไหมลูก
ครับแม่ครับอาทิตย์นี้ผมขอให้จรัญพักที่นี่ด้วยนะครับ คือต้องติวกันก่อนสอบนะครับ
โอ้ยได้สิลูกไม่เป็นไรเลยเดี๋ยวแม่ไปจัดห้องให้นะลูกนะนะจ๊ะนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรครับอย่านอนห้องผมก็ได้ครับ
อ้าว
นี่คุณให้เขานอนห้องเดียวงั้นเขาจะได้ดูหนังสือด้วยกันไง เข้าไปข้างในก่อนดีกว่านะไปคุยกันเอาทำตัวตามสบายนะลูกนะ เดี๋ยว เอ๊ะเมื่อกี้ได้ยินว่าชื่ออะไรนะ
เออ
ผมนักเรียนนายร้อยจรัญจตุจักรครับ
พูดธรรมดาก็ได้ไม่ได้อยู่ที่โรงเรียน
อาจจะ
เอาล่ะเข้าไปข้างในกันดีกว่า
ไปลูกไป
ครับ
เหนื่อยแล้ว
ไป แม่เขาคิดถึงจะแย่แล้วมา
นี่ นางแอนเปิดประตูให้ฉันหน่อยสิ
เปิดไอ้สิยะ ชะ อีลิงดำ
แม่ว่าลูกกลับมาเหนื่อยๆเดี๋ยวขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนดีกว่านะลูกนะไปสิจ้าลูกปะ
ดีเหมือนกันครับคุณแม่ แต่ผมขอน้ำทานก่อนดีกว่าครับ
อุ้ยตายแล้วนั่นน่ะสิ แล้วนี่เด็กๆมันหายไปไหนกันหมดแล้วดูสิฮะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปหยิบเองก็ได้ครับ
ตามสบายเลย
ได้ครับเดี๋ยวผมจะไปขอไปสำรวจตู้เย็นก่อนดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง เผื่อคืนนี้ผมก็จะรันครับจะได้ย่องออกมาได้ ไปละครับ
ขออนุญาตนะครับ
จ้าตามสบายลูก
ก็ ดูท่าทางเรียบร้อยดี
นั่นน่ะสิคะคุณดูดีนะ แล้วคือดู หุ่นอย่างนี้เลยลูก
คุณลุงคะสวัสดีค่ะคุณป้าสวัสดีค่ะ คุณป้าค่ะดูยายแอนสิคะเนี่ยไม่ยอมเปิดประตูให้แข แขละเกลียดมันเนี่ยคุณป้าต้องจัดการให้แขนะคะ
อ๋อจ้าจ้าจ้าใจเย็นๆนะจ้าหลานเดี๋ยวป้าจะจัดการให้จ้ะ
อุ้ย แล้วนี่พี่ธนูไปไหนอะคะเมื่อกี้แขเห็นหลังไวๆ
อ๋อถ้าธนูเดินเข้าครัวไปเดี๋ยวนี้เองอะจ้ะหลาน
สงสัยจะหิวกันและหาของทานกันใหญ่งั้นเดี๋ยวแขตามเข้าไปดูนะคะ
จ้ะจ้ะไปเถอะจ้ะลูก
นี่ถ้าเกิดยายแขกเขาเห็นข้างหลังนี่เขาจะจำได้ไหม
คุณแล้วก็ต้องจำได้สิคะยังไงต้องจำลูกเราได้ถึงลูกเราจะเปลี่ยนไปดูหุ่น smart ขึ้นยังไงยายแขก็ต้องจำได้อยู่วันยังค่ำแหละค่ะ
เฮ้ยกระบวนเห่อแล้วไม่มีใครเกินแม่
พี่ธนูค่ะทายสิคะว่าใคร ถ้าทายถูกจะมีรางวัลให้
คือ ผมไม่รู้ครับ
แหมแค่นี้ก็จำแขไม่ได้ อย่างเงี้ยแขน้อยใจแย่เลยนะคะ
คือ
เนี่ยเป็นนายร้อยเขาไม่พูดเอออากันหรอกค่ะ
คงจะจำแขได้ไปอีกนานเลยแหละ
จริงหรือเปล่าคะ อุ๊ยพี่ธนู ว้าย พี่ธนูค่ะ แล้วเนี่ยใครคะ
ผมชื่อจรัญครับเป็นเพื่อนกับธนูครับ
อย่างนี้แขก็ขายหน้าแย่เลยสิคะพี่ธนู
งั้นก็เอาหน้าไปซุกหลังไอ้จรัญเขาอีกทีก็ได้นะครับ นี่แขนภา ญาติฉันเอง ส่วนนี่จรัญครับเพื่อนพี่
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
อันเนี้ย
เราสองคนนี่เหมือนกันตรงไหนวะเขาถึงจำผิดอ่ะฮะ
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไม่ดูตาม้าตาเรือหรอวะ นี่ สวาสีเหลืองเองไม่มีไงวะ
เฮ้ย ก็เหลี่ยงงงคิดไม่ออกว่ะ เพิ่งจะมีผู้หญิงมาก่อนก็คราวนี้ ไม่รู้ว่าคืนนี้จะนอนหลับฝันดีหรือฝันร้าย
<laughs> ทำตื่นเต้นไม่ได้รัน เอ็งไม่เคยขี่มอเตอร์ไซค์แล้วผู้หญิงซ้อนท้ายไงวะ
ก็ไม่เคยอะสิ
โถ่ไอ้รัน เอางี้ดีกว่าวะเขาว่าเองเนี่ยไปเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่าเสื้อผ้าอยู่ในตู้อะอยากใช้ตัวไหนหยิบตามสบายเลย
เฮ้ย ฉันว่านายไปหยิบมาให้ฉันดีกว่าวะ แม่บ้านนายนี่ใหญ่จริงๆเลยนะ พ่อนายคงรวยสิท่า
เฮ้ยรัน แต่ยังไงข้า ก็เป็นไอ้หนูของพวกเองนะเว้ย แต่ขออย่างเดียวอะ อีละจริต เรียกนายเรียกฉันแล้วกันวะข้าฟังแล้วจักจี้วะ
โถ่เอ้ย ข้ากลัวว่าพ่อแม่จะตกใจ เดี๋ยวจะหาว่าข้าเป็นนักเรียนนายร้อยพูดจาไม่สุภาพสิวะ
พ่อข้าไม่เท่าไหร่หรอก แต่ถ้า แม่ข้าดิ ก็ได้วะ ถ้าอยู่ต่อหน้าแม่ข้าพูดจาเพราะๆไว้ดีกว่า
โอเค
ขยันดูหนังสืออย่างนี้สงสัยใกล้สอบใช่ไหม
อ๋อ ยายดาวไม่ได้เตรียมตัวสอบหรอกค่ะ ก็เตรียมตัวไปติวให้กับเพื่อนๆนะคะ
เพื่อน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 พวกไหนอะ
ก็เพื่อนเขาไงคะพวกนักเรียนนายร้อยปีหนึ่งนะคะ ที่เคยไป พายเรือที่สระน้ำด้วยกันไงคะ
อ้าว ทำไมต้องไปติวให้พวกนั้นด้วยอะ
ก็พวกนั้นน่ะเคยช่วยเหลือยายดาวไว้ เพื่อนกันก็ต้องช่วยเหลือกัน ก็ยายดาวเขาก็ถือว่าเป็นการซ้อมเตรียมการสอนวิชาการศึกษาด้วยไงคะ แล้วทำไมคุณทำหน้าไม่สบอารมณ์อย่างนั้นล่ะ
คุณพ่อไม่สบอารมณ์ใครเหรอคะ
เปล่าเห็นแม่เขาว่าพรุ่งนี้หนูจะไปติวหนังสือให้เพื่อนเหรอ
ใช่ค่ะ
ติวที่ไหนกันนะ
ก็ที่มสวไงคะคุณพ่อ
ทำไมลูกไม่พามาที่นี่ล่ะ
โถคุณพ่อก็ที่นี่มันไม่มีบรรยากาศของการเรียนการสอนนะสิคะ
อานานะวันหลังพามาที่บ้านพ่อจะได้รู้ว่า เพื่อนเพื่อนหนูที่คบเนี่ยใครเป็นใครที่เราไปขยันติวให้เขาว่า
ก็คุณพ่อก็เจอหมดแล้วที่โรงพยาบาลไงคะ
ไอ้6 คนน่ะเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่ลูก แม่ว่า พ่อเขาอยากจะรู้จักคนที่ลูกสนใจมากกว่าใครทั้งหมดนั่นแหละ
อ๋อมีสนใจมากกว่าด้วยพิเศษอ่ะ
แหม ยังไม่มีหรอกค่ะคุณพ่อ ยังไม่มีอะไรในกอไผ่หรอกค่ะ
นี่ ถ้ามันมีอะไรพิเศษงอกในกอไผ่แล้วก็ จะต้องบอกพ่อนะ ถ้าไม่บอกเราคอยดู พ่อทุบหัวให้เลย โอเป็นสาว
รัน ช่วยรับทีสิ แล้วบอกว่าข้าหลับไปแล้วนะ
ใครโทรมาวะ
เดี๋ยวก็จะรู้ว่าเป็นใคร
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลแขเองค่ะ พี่ธนูทำอะไรอยู่ล่ะคะ
เออ เออ นอนหลับแล้วครับ
นอนหลับแล้วทำไมพูดได้ล่ะคะ แหมจะตลกก็ไม่บอกแขนะคะจะได้ช่วยขำ เออ วันเนี้ย พี่ธนูพาใครมาด้วยเหรอคะ ท่าทางเฉยเฉยทื่อทื่อ แล้วอิตาผีทะเลนั่นน่ะนินทาอะไรแขหรือเปล่าคะ ที่เข้าใจผิด ที่คิดว่าเป็นพี่ธนูอะค่ะ คนอะไรไม่รู้จักส่งเสียง ยืนเฉยเป็นท่อนไม้อยู่ได้
คือ ตอนนั้นน่ะ ผมกำลังตกใจเลยทำอะไรไม่ถูกนะครับ แต่ยังไงผมต้องขอโทษคุณแขด้วยนะครับ
เอ๊ะ แล้วนี่แขคุยกับใครอยู่คะเนี่ย
ผมจะรันครับส่วนธนูอ่ะเขาหลับไปแล้วครับ
ว้าย อีตาบ้านี่
<laughs>